คาถาพร,ระปเจกัุพตเจา้านี่ปรากฏตามประวัติเมื่อม,มาปีพศ2472หลวงพ่อปานได้ออกท่องเที่ยวจากวัดไปปักใต้เมื่อท่าทนมาทันข้าวอยู่ที่วัดเสด็จเวลาเช้าพนาชันนั่นแหละให้นก็คุยให้ฟังคุยให้ญาติโยมฟังว่าท่านไปเที่ยวปักใต้มาคราวนี้ท่านได้ระถานดีมาบทหนึ่ง สามารถทําคนที่ยากจนให้เป็นคนมีความเป็นอยู่สบายสบายถ้าทําอย่างเปลา่าถ้าทําถึงขั้นสมาธิจิตแล้วบุคคลนั้นจะถึงความร่ํารวยแล้วท่านก็กล่าวคาถาให้ฟังช้าๆสามครั้งอันนี้อาจจะเป็นนโยบายของท่านก็ไดตัวการที่ให้ใช้ท่านจะให้คาถาบทใด,ดบทหนึ่งให้อะไรกับใครท่านไม่จะพูดสรรพคุณเสียวก่อน มาปุ่นแล้วก็ฟังคุณขอว่าใครจะขอท่านบ้างถ้าใครไม่ขอท่านก็เฉยเสียถ้าใครขอท่านก็อนุมัตินี่เป็นอย่างนี้นะเว้นไว้แต่เครื่องรางของกลังที่ท่านทาแจกท่านแจกแล้วทําก็ต้องมีคนมาขอเหมือนกันท่านมาให้ก่อนถ้าขอแล้วท่านแจกไม่อัน้นแจกไม่คิดราคาไม่ใช่ว่่าอยางนี้สิบบาทากนั้นสองบาทาะนี้สิบบาทฉะนี้ยี่สิบบาทไม่ใช่อย่างนั้น ท่านทำของของท่านไม่มีราคาท่านทำพระโมฆแจกเป็นเมตตาบารมีตอนนี้เมื่อท่านพูดจบไปสามจบแล้วก็ไม่มีใครถามไม่มีใครซักอดีฉันเสร็จยาถาสัพเพเสร็จญาตโยงกลับหมดตอนนั้นเหลือแต่นายะยงตั้งตงรงจิตคนเดียวเดีอขอห้างขายยาตราไปโพตลาดท่าเตียนเพราะว่าสมัยนั้นเขายังไม่เรียกว่าห้าง เขาเรียกกันว่าร้านขายยาตราใบโคทำไมจึงเรียกอย่างนั้นก็เพราะว่าสมัยนั้นนประยงยังไม่ใช่คนร่ํำรวยยังเป็นคนขายพอได้พอกินไอ้คำว่าขายพอได้พอกินในที่นี้ก็หมายความแกมี้กาไรเดือนอาจไม่ถึงร้อยบาท บางเดือนจะบอกว่าเดือนไหนถ้ามีกำไรสุดที่ถึงสองร้อยบาทแต่เดือนนั้นสองคนผัวเมียนอนไม่หลับดีใจเมื่อํำระบัญชีแล้วงบเดือนบัญชีแล้วได้กำไรถึงสองร้อยบาทนอนไม่หลับทั้งคืนเคยจุงจิงจุงจิงจุงจิง,จง,จงสองคนผัวเมียนี่เล่าให้ฟังว่าพื้นอกฟื้มใจว่าเดือนนี้เราได้กำไรถึงสองร้อยบาทนี่รู้ฐานนะคนนประยงไว้ก่อน พน,นักใบยงมีฐานะเป็นอย่างนั้นต่อมาเมื่อเข้าไปกันหมดแล้วนายใบยงไม่ไปอยู่เป็นคนสุดท้ายเมื่อคนอื่นไปหมดแล้วแกก็เข้าไปกราบกราบหลวงพ่อไปเรียนทว่มหลวงพ่อรับคาถาที่หลวงพ่อพูดเมื่อกี้นี้ก็ผมขอเรียนเป็นคนแรกครับแล้วท่านก็บ,บอกว่าเออใบยงดีแล้วไอ้ลูกโคปี ถ้าที่พ่อพูดเมื่อกี้นี้พ่อก็จะไว้กำลังใจของคนว่าใครเขาต้องการบ้างถ้ามีคนต้องการพ่อก็จะถ่ายทอดให้ถ้าไม่มีคนต้องการพ่อก็จะเก็บเอาไว้เองเป็นคนดีเนี่ยเป็นลูกหัวปีเป็นคนต้องการคนแรกไอ้คำว่าลูกหัวปีเนี่ยหมายความหัาปีในเรื่องของคาถาพระบัจเจกพระพุทธเจ้าพ่อจะให้กระดาษระจดนายประยงก็บอกว่ากับผมขโมยจดไปแล้วขอรับ ถ้าเราบอกว่าเอากระดาษมะจุดไปแล้วก็แล้วก็ยงก็ไปมอบไปถานแท่ทกระจุดทูบจุดเขียนบอกกลนะ่าวครูบาอาจารย์ขอให้สงเคราะห์นุอเคราะห์ลูกโคตรปีทให้เกิดผลเมื่อท่านมอบไปแล้วท่านก็กล่าวว่าโยงถ้านคาถาบทนี้ยังเรียนไปแล้วนะขอจะให้เวลาเองหนึ่งปีไปทําให้เต็มที่ทีเดียวทำให้เป็นกรรมฐานลองเอาให้ถึงที่สุด ถ้าเองปฏิบัติแล้วถึงขนาดนั้นถ้ายังไม่เกิดผลพ่อจะไม่นำคาถานี้ไปสอนคนอื่นต่อไปอีกถ <c oughs> ้าว่าเองนำคาถานี้ไปปฏิบัติเกิดผลแล้วพ่อจะพิมแจกเป็นสาธารณะเราต้องพิสูจน์กันได้ผลไม่เคยเรียนมาแล้วาก็เชื่อกันไปอย่างเดียวดังนั้นใช้ไม่ได้อย่างนั้นไม่คิดว่าเป็นสาวกของพระพุทธเจ้าสาวกของพระพุทธเจ้าเป็นงไดเรียนอย่างเดียวพระพุทธเจ้าไม่สนเสริญ ต้องปฏิบัติให้เกิดผลในสมัยครั้งหนึ่งเมื่อพระพุทธเจ้าไปชุมสงฆ์พระเทศโปรดพระเทศโปรดแล้วพระพุทธเจ้าถามภาษาลีบุตรพระสาลีบุตรถ้อยคําสอนที่ตถาคตพูดมาแล้วนี้สาลีบุตรเชื่อมั้ยพระสาลีบุตรบอกข้าพระพุทธเจ้าไม่เชื่อพระพุทธเจ้าค่ะเล่นนาพรทั้งหลายเหล่านั้นมองภาษาลีบุตรตาบวตาเบี้ยวไปตา่างๆกัน คิดมาภาษารนี่บทนี่โอวดีนี่พระพุทธเจ้าตั้งให้เป็นอักษาวกยังอดดีเนี่ยจะใช้ไม่ได้จะแล้วนี่สำหรับจ <c oughs> ิตใจพระที่เป็นปุถุชนแต่ว่าพระพุทธเจ้า <c> ก <oughs> ็ไม่ว่าอะไรถามต่อไปว่าสารีบุตรทําไมเธอจึงไม่เชื่อพระสารีบุตรบอกว่าก่อนที่ข้าพระพุทธเจ้าจะเชื่อตองทดสอบคาถาก็าเขถอยคําสอนเขาพระองค์ก่อนพระพุทธเจ้าค่ะ นี่หมายความต้องปฏิบัติถ้าผลมีตามนั่งข้าพระพุทธเจ้าเชื่อยพระพุทธเจ้ายกมือส้นสาธุมันดีแล้วสาธิบทีแล้วขาตาโรตถาขาตาตถาคตเนี่ยเป็นแต่เพียงคนบอกว่าบอกแล้วถ้าใครหลงเชื่อเชื่อสนิทว่าสียงนั้นเป็นความจริงคนนั้นจับว่าเป็นอาธิโมกขสัทธาน้อมใจเชื่อตถาคตในเสลิน เมื่อฟังแล้วต้องนำาไป,ประพฤติธปฏิบัติพิสูจน์ความจริงจากคำสอนของฉันก่อนยึงกว่าจะเกิดผลและเชื่อย่างนี้ฉันเสนอสารีบุตรสารีบรุทเป็นคนดีนี่เป็นอย่างนี้สิเมื่อคติของพระพุทธศาสนาเป็นอย่างนั้นไอ้ที่ฉันพูดเฉ็นเล่าอะไรมาให้ฟังตั้งแต่ต้นจนอวสานเนี่ยเป็นเท็จสุดท้ายเท็นี้ก็ตามคนผู้ฟังทั้งหมดอย่ายเชื่อฉันนะ เมื่ออะไรก็ตามที่ยั้กล่าวไปแล้วว่ามีผลเป็นอย่างนั้นมีผลเป็นอย่างนี้ก็พยายามทํากันให้ได้พยายามศึกษากันก่อนปฏิบัติกันก่อนแล้วก็ปฏิบัตินี่ต้องปฏิบัติขันเอาชีวิตเท่าแรกกันใช่ไหมไอ้แบบขยันนี่ยีเยดที่ไก่ไม่ฟอนฉันไม่ใช่คนประเภทนี้ไม่ครบคนประเภทนี้พูดใ้ฟังก็หน่อยเปล่าไม่เกิดประโยชน์ ตอนไี้มาเล่าถึงคาถาพระปฏิเจ้าผู้าต่อไปและประโยงไม่ได้รับไปแล้วก็เอาคาถาไปปฏิบัติท่านใส่บาตรทุกวันเวลาจะใส่บาตรก็ว่าคาถาก้าวจบตอนเย็นบูชาหรือก็บูชาหรือคาถานี่ก้าวจบตอนเช้าหมดตื่นขึ้นมาเช้าหรือเช้าไม่ก็ตามบูชาก้าวจบเวลาใส่บาตรจบแข้งเข้าก้าวจบเวลาจะไปนั่งขายของ มักระถาเก้าจบเวลาเลิกจะขายของมากระถาเก้าจบนิ้วเอากระจริงๆื่อเวลาตอนกลับมาจะขายของแล้วนะไปโยงเล่าให้อัตมาฟังแล้วเล่าให้ฉันฟังว่าท่านกลับมาแล้วท่านก็เมือกพถึงอาบน้ำอาบท้าเสร็จบริโภคอาหารเรียบร้อยนั่งพักผ่อนสบายแต่เวลาที่นั่งพักผ่อนท่านก็ภาวนากระถาบที้ไปโดยเป็นกรรมฐาน ภาวนายอย่างกระถาที่เราภาวนากําหนดลมให้ใจเขาออกว่ากระถาบทนี้ชา้าตามสบายสบายกระโดดีบ้อนทำจิตให้มีอารมณ์สบาย,วบย,บายเวลาขายของเวลายามบ้างท่งานาก็ภาวนากระถาบทนี้ไปด้วยนี่เขาเอากิงขนาดนี้เมื่อเวลาอาหารย่อยเสร็จเรียบร้อยแล้วท่านเขาเข้าห้องพระเข้าห้องพระภาวนากระถาบทนี้เป็นกรรมฐาน น,นบยงจะขอห้างขยาตราใบฟโพบอกวา่ามีตอนที่จะเกิดผลหนักมันเป็นอย่างนี้ฟังไว้ให้ดีนะพวกที่เอาจริงตอนที่จะเกิดผลหนักเวลาเข้าไปเจริญกับฐานันียรู้สึกมีแสงสว่างเกิดขึ้นคือหลับตาใน่รู้สึกเหมือนแคร์ตะเกียงมันสุดตัไกลตอนนี้ไม่แค่์อะไรรอกก็เป็นอารมณ์ของสมาธิที่เรียกว่าอุปจารสมาธินั่นเอง มีจิตใจเออบอิ่มเป็นสุขในกรรมฐานมีความปรับเพื่มบางครั้งท่านบอกว่าได้เห็นภาพพระสงฆ์บางพระพุทธรูปบางที่ตอนนี้ที่เขาเรียกว่าจิตถึงอุปจารสมาธิ้าถารพระปัจเจกพระเจ้าเนี่ยถ้าไปเจริญเป็นกรรมฐานแล้วก็มีผลเหมือนการเจริญกรรมฐานธรรมดานในด้านสมาะเป็นฌานเป็นสมาบัติเหมือนกันมีคุณค่าเท่ากัน ้านกเจริญกรรมาฐานแล้วถ้าจะเอากระถาบทนี้ไปเจริญเป็นกรรมาฐานจนกระทั่งได้ฌานสี่อย่างนี้แข็งก็ดีใจด้วยเพราะว่าจะให้ผลทั้งสองทางกล่าวคือในสมัยที่มีชีวิตอยู่ก็ไม่ยากจนสนใจเมื่อตายไปแล้วก็จะไปสัมมาโลกเป็นอย่างน้อยนะซึ่งกล่าวว่ากระถาบทนี้ให้ผลถึงสัมมาโลกเป็นอย่างน้อยนะ ทำาตามธรรมนาบุคคลเมื่อจิตเข้าถึงสมาธิที่สุดและปัญญาบันเกิดเมื่อปัญญามันเกิดแล้วก็พิจารณาเพ่มนับปัญญาที่เห็นไตรลักษณ์ก็จะเข้าถึงขั้นนี้ปัฒนาถูงสุดนี้อาจไปถึงนิพพานเลยคาถาบทนี้เนี่ยพระบาเจกับพระติจ้าวท่านไปนิพพานกันนับวงไม่ทวนแล้วแล่พวกเราเนี่ยมางงงามงมงามอยู่ข้างหลัง เห็นว่นากระถาของท่านเป็นเพียงกระถาหาหลับเวลาภาวนาก็คิดหาหลับอย่างนี้มันไม่ถูกเวลาภาวนากระถาบทนั้นเขาไม่ได้คิดหวังลาบหวังผลคิดว่าทําจิตให้บริสุทธิ์เท่านั้นอย่าลืมนะแบบเคล็ดลับที่ที่เป็นหน่อยนี่เป็นของสาคัญ <c oughs> ในระโยงไล่ฟังว่านับตั้งแต่ระยะนั้นเป็นต้นมาพอจิตเข้าถึงอุปจาระสมาธิอันนี้ว่ากันเรื่องกรรมฐานเลย มีตอนนี้แหละท่านบอกว่าของขายเนะขายดีขายดีจริงๆทําเท่าไรยาทำเท่าไรขายหมดแต่ว่าจํานวนของยาเนี่เอาแน่นอนไม่ได้ท่านบอกบางครั้งยาขนาดนี้เราทําไ้พันห่ 1, หอขายไปแล้วพันหอบัญชีครบถุนแต่ยายังเหลืออืมาแล้วเงินที่เก็บอยู่ในเซฟตเหมอนกัน เวลาจะเก็บเงินท่านก็จุดทูปจุดเทียนว่าคาถาที่เจ้าจบตามแบบเวลาจะนําเงินออกมาจากเชฟเอามือพอเปิดเชฟมือจับเงินยังไม่ดึงออกมาก่อนว่าคาถาเจ้าจบเราดึงออกมาในขณาที่เอามือจับเงินนั้นต้องยังไม่นับเอามานับข้างนอกถ้ามันเหลือความต้องการมันก็เก็บเวลาเก็บก็ว่าเจ้าจบทั้นอย่างนี้ คนบอกเงินก็เหมือนกันเงินในเซฟในในบัญชีน่นะใช้ครบทนตามจำนวนที่เก็บไว้เอาเข้าเท่าไรใช้เท่านั้นแต่เ,เงินมันยังเหลือนี่จาให้ดีนะจำให้ดีว่าคนนะที่อยากรวยต้องทําอย่างนี้ไม่ใช่ว่าเอากระถาไปนอนกอดแล้วกระถาไปวางไว้แจกมนหลายหมื่นเล่มแล้วฉันเองเนะี่ยกระถ,า,ถาบทนี้พิมพ์แจกหลายหมื่นเล่ม อาหาคน,นจริงจรอาจังมาแกสกดงได้ไว้สามสี่คนนนท์ากใต้นนท์บางเออในคนที่ได้จริงๆก็เป็นคริปเปียนกันด้วยนี่อาจได้พวกคริปที่เป็นลูกศิษย์จะประกาศฐานบทบนี้มากับพระของหลวพ่อปานกับน้ำมนต์มนของพ่อปานหลวงพ่อเขาเป็นของพ่อปานทั้งนั้นไม่ได้ลูกศิษย์เป <c oughs> ็นคริปท่านมาไหวตอนนี้มันงอกอยู่เสมอ จะทำอะไรก็ตามรู้สึกมึงมาบอกไม่ถูกบางทีนั่งๆั่งอยู่ก็มีคนเข้ามาบอกลับให้ไปลงทุนอย่างนั้นให้ไปลงทุนอย่างนี้บางคราวทุนที่จะลงมันก็เกินเกินกว่าเท่าที่มีเพราะว่าท่านใจจะทําจริงๆแล้วก็มีคนเอามาให้เอามาให้ยืมบ้างเอามาให้กู้โชคคราวบ้างพอลงทุนอย่างนั้นได้ แล้วการค้าการขายในในต่ตามเมื่อลงเมื่อลงชอบใจจะทําเมื่อทําไปแล้วไม่เคยขาดทุนมีแต่กาไร <c oughs> เห็นมรค <c oughs> เห็นผลชัดเนจนแจ่มใสท่านเล่าให้ฟังตอนนั้นบอกท่านไม่กลัวแล้วอีตอนนี้หลวงพ่อบอกว่าจะสร้างอะไรเท่าไรให้บอก่าเถอะหลวงพ่อบอกให้เขาสร้างอะไรเท่าไรลงทุนเท่าไหร่เงินมมนก็งอกติดตามมาทุกที จะสั่งวัดสัสีวัดจะทําอะไรก็ตามเขาบอกเขาไม่อันแต่ว่าคุณไม่อันเนี่ยครูไม่คุณไม่กลัวเงินหมดเลยบอกแกก็บอกว่าผมจะกลัวหมดทําไมย่งหลวงพ่อบอกบุญเท่าไรผมทํากับหลวงพ่อเท่าไรผมก็รวยเท่านั้นรวยมากกว่าที่แกค้นไรายได้มาติดตามมาบอกไม่ถูกนี่จัดว่าเป็นอนริสง์ของการทํจริงของในประโยชน์ตั้งจงจิตทางขญาติเบโกจําไว จะไม่ดีแล้วต่อไปแกก็ปฏิบัติกรรมฐานเพราะกระถามกระไปเจกับพระุทธเจ้าบทนี้ทิ้งฌานสี่เป็นประจำืูตอนที่แกปฏิบัติทิ้งฌานสี่นี่แหละจะสร้างไม่อันสร้างอาคารต่างๆสร้างโรงเรียนสร้างสันลาวัดสร้างพระอุโบสถเฉพาะโรงเรียนนี่สร้างมากเพราะแกชอบโรงเรียนแกบอกว่าเป็นการให้เป็นยาแกคุณละบทคุณละทิดได้ แย่างรงเียนของวัดโพนี่แกบอกว่าจะสร้างถึงสี่ห้าล้านบาทโรงพยาบาลสร้างที่ไหนเป็นแสนแสนไม่น้อยกว่าห้าแสนบาทหลังนึงสร้างได้ทุกปีในกรุงเทพ็นจังหวัดธนบุรีไปทา้งไหนจะไปวัดไหนวัดไหน,ไหนชื่อในไปโยงเกินไปหมดตั้งตรงจิตตั้งตรงจิตใี่ไม่แ่้ไขเขาทั้งนั้นนี่ เป็นตัวอย่างแห่งการเจริญโตคาถาประเจ้าพระเจ้าอย่างจริงจังในสมัยหลวงพ่อปานต่อมาเมื่อลวงพ่อปานได้ทราบข่าวว่านายประยมทําขึ้นแล้วก็ให้ในายประยงลงทุนสร้างไว้เขาสะพานนาคเพื่อเข้าเขาองค์ประจันเลยโคกสำรงไปหน่อยสองหมื่นบาทวัดนั้นสร้างทั้งวัดัสร้างกุฏิสร้างหอสดมนสร้างศาลาการบริเรียนสร้างพระโบสถ ลงทุนตั้งสองหมื่นบาทมูลค่าของเงินสองหมื่นบาทสมัยนั้นเยอะแยะแต่คนที่จะลงทุนถึสองหมื่นบาทได้ก็หายยากเต็มทีนายประยองไม่อันเมื่อลงทุนนึงสองหมื่นบาทแล้วหลังจากนั้นก็ไปสร้างเขื่อนนาวัดบานโอโคอีหมื่นสามพันบาทคืติดกันนี่เป็นการเป็นผลกันได้ใหม่ๆนายประยองก็สู้เมื่อลงทุนไปอย่างนั้นแล้วแค่บอกให้ตอนนั้นแกก็ยังรวยไม่มาก ที่จะเริ่มเป็นห้างแล้วแต่ว่าจธบอกจะลงทุนไปสามหมื่นบาทเสร็จเสร็จเมื่อหลงพ่อเอามาแล้วก็แกก็ให้มาแล้วบนที่สุดไอ้ผลกําไรทางบ้านมันก็ไล่ติดขึ้นมาเหมือนกันแกบอกว่าควักมาให้หลวงพ่อสามหมื่นบาทกว่ากว่าน้เจก็มีสามหมื่นบาทกว่ากว่าเดี๋ยวว่าหลวงพ่อจะเลยกเป็นระยะระยะ เท่วนี้จะเอาสองพันเท่านั้นจะเอาสามพันเท่านั้นจะเอาห้าพันตามความจําเป็นในทางขอส้างไม่ได้ส่งให้ทีเดียวสองสามหมื่นแต่ในเมื่อผลที่สุดในเมื่อลุงพ่อเอามาหมดครบแกก็บอกว่าไอ้กำไรของแกกระท่วมตัวครบเป็นงานโดยบอกซึ่งไม่เคยขายได้อย่างนั้นผลกำไรไม่ได้รวดเร็วอย่างนั้นตามปกติแต่ถ้าว่าเมื่อเวลาลวงพ่อเรียกเข้าจริงๆจะได้ครบ ทามากำไรมีหมายถึงการลงทุนของคุณเถวะบอกว่าผมตัดทุนออกแล้วเอาแต่กำไรชัดๆนี่มันเป็นอย่างนอนุภาพ